อ่ะสวัสดียามบ่ายนะครับ
ครับผม
ช่องตั้มผู้ก่อการดีนะฝากไว้ด้วยตั้มผู้ก่อการดีอย่าบังกล้องครับ
ดีแท้แน่นอนครับท่านผู้ชม
ฝากไว้ด้วยนะช่วงบ่ายใครยังไม่ทานข้าวทานซะเรามาพูดคุยกัน
เดี๋ยวเชิญรับประทานคู่
วันนี้มากับเอกคุงเอกคิคุงนะ
เอกกึกคึงนั่นแหละครับซาลาเปาเซเว่น
วัยรุ่นบางไหนที่ว่าเก๋าเจอกับเอกคิคุงนะ
บา งเทพนี่เขาว่าตอแล้วว่าเป็นเด็กนนท์แต่เด็กนนท์ไม่ต้องยอมสลบเพราะผมเด็กนนท์
อย่าพูดหยาบดีบอกว่าอย่าพูดหยาบ พูดดีๆ
ผมเด็กเทพแต่ผมแต่แล้วว่าเด็กนนท์เด็กนนท์จึงต้องยอมสยบเด็กเทพอย่างมาโกโตะโฮชิริกะ
เด็กนนท์ฟังไว้ ใจอ่ะ
ครึ่งอเมริกันเวดดิ้งแฟร์แน่นอนเวดดิ้งแฟร์นาวนิวอินอิมแพคหน้าเมืองทองนี่นาวนิวอิมแพคสยามเชต
สวัสดีกับ คุณผู้ฟังด้วย
น้องโยฮิกะ เอเวอร์แฮมสยามเชต
สวัสดีก่อน
ชัด
คุณผู้ฟัง
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังเทีย ถามว่า 108.5 Love FM ใครจัดใคร
ใครจัดครับผม
อีหนึ่งจัดแทน อีหนึ่งโนบิตะสายตาท่าน
เหรอ
แต่เมียพบว่าโทโมนามิมาแล้ว
อย่าพูดหยาบนะพูดหยาบโดนเลยนะ
เขาค้างงานกันบ้านที่รัดไหล
เหรอ
อิมแพคหน้าเมืองทองเพลงนี้เลย
เลือกเพลงนี้อันนี้รู้จริงฮะ
เดี๋ยวจะฟังไว้
คมทุกประเด็นเพลงอะไรครับ
โบคือโบกี้รถไฟ
ร้องแล้วหันหน้ามานี้ด้วย
โบคือลาวา อานาตาวา โคโคคาลา
ใครร้องเพลงนี้ใครร้อง
ฟูตา
ใครร้องเอกใครร้อง
ริโว My name is อานาตาวา
อ่าหน้าดีเน่าจริง
วาตา
อ่าหน้าหันไปทางนู้นไม่ต้องหันหน้ามานี่
ชิวะ อานา
กินข้าวไปยังกินข้าวไปยังวันเที่ยงกินข้าวยัง
ตาวา Oh I have a breakfast
ในลองพูดดิพี่ขอพิสูจน์หน่อยอาฮะไหนพูดดิหันหน้า
อ่าฮะ
ไปทางนี้หันหน้าพูดดิ
อ่าฮะ ฮานาก้าสู้ฮานามิบ่ได้
อันนี้มัน อันนี้ไม่ใช่อาหารมันอาขี้แล้วเนี่ย
ทุกวันตอนนี้ผาบ้าไม่ได้นะ
แปรงฟันมั้งหรือเปล่าถามจริงแปรงฟันมั้งเปล่า
ต้องบนเวทีเท่านั้นนี่การ
เช้าอาบน้ำยัง
อาบแล้วเมียอาบให้เพราะว่ารักแท้ดูแลไม่ได้เมียอาบให้
อาบกี่ขัน ว้า
โดโมโต
เก๋าจัดมีอาบให้
จะเอาเพลงอีหยังเพราะว่าเด็กเทพตัวนี้ได้ตอนแล้วว่าเด็กนนตนมองนนขาใหญ่ว่า
อย่าพูดหยาบดิบอกว่าอย่าพูดหยาบอย่าพูดหยาบดิ
วันลายนี้บอกว่าเสือแผ่นโอ้ my god ไม่ได้มาเทค
เมื่อวานเทสภาษีไปคนหนึ่งเลยนะเดี๋ยวดู
มา บัดดีพี่บอดี้ตูนตะแลม
มีคนเขาบอกว่าเอกคิคุงบ้าผมไม่เชื่อครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันลองดูนั่งดีๆ
ดัง หู
อันนี้อะไร
หัวไหล่ตูด
โอเคเอาเดี๋ยวถ้าทำไวๆพูดไวๆนะผู้ช้านะ
หัว ไหล่ตูดหัวไหล่ตูดหัวไหล่ตูด หัว
<laughs> ไม่ใช่หัวไล่ตูดเอาใหม่ นี่อะไร
หัว ตัวหัวหัวหัวดอทำพื้นหัวดอ
เฮ้ย อย่าพูดหยาบที่บอกว่าอย่าพูดหยาบ
โอ้ อ๋อ
ไอ้นี่มันสอนไม่จำจริงๆนะ
ครับ โดโมโค
อย่าพูดหยาบพูดหยาบไม่ได้เดี๋ยว
อะไรใจมาถึงมาถึงขอโทษครับขอประทานโทษครับ
ขอโทษก่อนขอโทษคุณผู้ฟังก่อนขอโทษนะครับที่พูดหยาบนี้
ขอโทษที่หลุดควยว่าเมื่อก่อนเขาเลทให้ควยแต่ว่าเขาหลุดที่ว่าโดยบอยเขาหลุดยิ่งกว่าหลุด
ไม่ใช่บอกขอโทษก่อนต่อไปนี้จะไม่พูดคำหยาบครับ
ไม่ ขอโทษด้วยทางทีมเด็กเทพว่า
ขอโทษด้วยครับตอนนี้ไม่พูดคำหยาบครับ
ขอโทษประธานอภัยอย่าโทษนะครับผม
จะไม่พูดคำหยาบ
จึงไม่พูดคำหยาบครับผมตกใบกรไทยครับผม
โอเค สัญเด้มองกล้องด้วยสัญญากับแฟนคลับไปแล้วนะ FC ไปแล้วนะ
ครับผม
เอกคิคุงมีเฟซอะไรเดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะตาม
เฟซอย่างว่าเอกกึกคุงอะไม่ใช่เฟซเอกกี้นะเอกกี้ UST
อ๋อ คนละคน
จับทางนี้
ว้าย
อยากเติมความรักบรรจุ
เอกคิคุงใช่ไหม
เอาไว้ อยู่ในกล่องอยากเป็นเจ้าของให้เธอมันลองได้พี่มีเปรียบได้ดังนืม
อืม อ ม
ในกล่องใบนั้น UST อยากเติมความรักบรรจุเอาไว้อยู่ในกล่อง
ร้องเป็นด้วยนะ UST เฮ้ยนี่มันวัยรุ่นยุค
อยากเป็นเจ้าของ
90 นี่หว่าร้องเพลงได้หน่อย UST
เขาว่า
ก็เต๋าสมชายเข็มกัดร้องเป็นไหม เต๋าสมชายเข็มกัด
โลกทั้งใบให้เธอ
เอาขอหนึ่งเพลงครับ
ว่ามากระตกหลุดเที่ยวไทยเรียก
คุณผู้ฟังครับเดี๋ยวผมจัดรายการเพลงดีกว่านะ
คล่องไทย
คุณผู้ฟังครับ เพลงที่ขอมานะครับของเต๋าสมชายเข็มกัดนะครับโลกหนองในให้กับพี่เอกคุงคนเดียว
เขาเรียกหอยข้าวแกงใหญ่ เรียก พี่เต๋าคิดถึงพี่เต๋าแต่ใหญ่เหลือเกินมากระโตะโอ้เฮียมาแล้วเขาว่าเฮียคือวรนุชใช่
บอกว่าอย่าพูดหยาบถ้าพูดหยาบอีกทีโดน
อ๋อ เพราะว่า
นะถ้าพูดหยาบอีกทีโดนหนักนะ
ขอโทษ สาวเขาบอกหนุ่มแรงเจล็อก
อ้าวเต๋าสมชายเข็มกัด
พี่เต๋าจำคำเพลงนี้ไว้
ขอหนึ่งเพลง
จำคำเพลงนี้ไว้โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว
เอาจัดดี
แต่นี่เป็นกลมทองทั้งใบให้เธอส้มเช้งให้เธอคนเดียว
เอาส้มเช้งจัดไปหนึ่งกระเบื้องขอหนึ่งกระเบื้อง
เครื่องรางกลมทองคือเครื่องรางที่ริ้วนั่นเอง
เฮ้ยพูดนี่ก่อนดีกว่าพูดนี่ก่อนดีกว่าพูดตามได้ไหม
ได้
ทหารถือปืน
ลอง
พูดตามทหารถือปืน
ที่เรือ ทหารถือปืน
แบกปูนไปโบกตึก
แบกปูนไปโบก ตึก
โอ้ยพูดได้นี่วะอ้าวพูดเร็วๆพูดตามด้วยนะอ้าวดูมองกล้องด้วยเวลาพูดอ่ะ
ครับผม
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกฮะ
เฮ้ยไววันนี้ไววันนี้เอาเก่งเก่งสุดยอดสุดยอด1 2 3ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกตึกตึกเธอหวั่นไหวตึก
ชา มเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำขาว
อย่าบังหน้าตัวเอง
ชาม ขาวคว่ำค่ำ
โอ้ยเก่งนี่หว่า
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวก่อนนะกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเหลือหวีเดียวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
กล้วยตาดีปลายหวีเหี่ยวเหลือไปเดียวหิ้วไปหิ้วหัวขาดอ้าวกระสือหลุด
เร็วๆสิ เลิศ
โอ้ my god กล้วยหีตานีหลุดเฮียร้อน
เนี่ยเอาใหม่พูดตามดิเอาดู
ร้อนแล้ว
ยายกินลำไย น้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินไปน้ำลายลายกระโยกไหลไหลย้อยโอ้ ร้อนกระสือท่าน
หมายก่อนพระเจ้าตบมือ
กระสือตบมือแท็กมึงกับกูจะบอดี้สแลมไอ้ควายครับไอ้พายควายนั่นแหละอีสานเขาบอก
โอ้
เฮ้ย
แหม
ขอโทษเขาว่าไทยนั่นแหละขอพยอพอ
สันดานนี่มันแก้ไม่ได้หรือบอกว่าอย่าเดี๋
ผมไม่ใช่ผมไม่ได้ทะลึ่ง
ยวถ้าผิดนะผมขอเชียร์ทีหนึ่ง นี่เชียร์ที
ครับไม่เป็นไร
อย่าพูดคำหยาบ
ครับผม
คอวยอย่าพูด หัดให้เป็นนิสัยดิอย่าเอาไว้พวกแบบสันดานพวกนั้นเนี่ย
เพราะว่า มันจะถอดหัวแล้วบ้องนั่นนะ มองน่าจะถอดหัวแล้วครับอีปูปากเกตจะถอดหัวนั่นเองนี่ลูกชายจึงมาช่วย
ฝากถึงนักเลงเมืองนนท์หน่อยดิมันห้าวว่ะช่วงเนี้ย
ผมนี่เป็นนักเลงเคนชินเอ็กแต่ว่าได้ลี้ภัยในโหมดซ่อนรักของผม
นายใจอ่ะ อ๋อ
รักซ้อนซ่อนรัก
รักซ้อนซ่อนรักมีแฟนยังไหมเอกมีแฟนยังเอกมีแฟนยัง
ซ่อนเธอไว้ในความรัก แฟนนี่คือแฟนเพลงแต่แฟนเนี่ยเขาว่าโทโมนามิแฟนตัวเองเขาเรียกว่าโทโมนามิดามิ
ถามจริง เฮ้ยแฟนตัวจริงดิแฟนตัวจริงนี่ มีเพลงอะไรจีบมีเพลงจีบสาวไหมขอเพลงจีบสาวสักเพลงดิ
โทโมนามิคือว่าสามีภรรยา เพลงนั้นแหละที่ค้างงานเมื่อกี้น่ะ
เพลงอะไรอ่ะขอเพลงจีบสาวเพลงนี้ หนึ่งเพลงจัดให้หนึ่งกระเบื้อง
มือนั้นของเธอที่แตะหน้าผาก
มืออย่าไปบังกล้องสิเอกเอ้ย
ฉัน ตอนที่ฉันไม่สบาย ความ
เดี๋ยวถอยไปหน่อย
รัก ของเรา
เพลงอะไรเพลงนี้เพลงอะไร
รูปเมื่อก่อนนั้นที่มันขาดหายทุกทุกฉากทุกตอนไม่เคยจางหาย
ทุ กตอน โอ้โหเป็นไงสุดยอดสุดยอด
แม้จะผ่านเนิ่นนานเท่าไร และทุกฉากทุกตอนนั้นคอยตอกย้ำสิ่งที่ฉันเป็น สิ่งที่ฉันเป็น ตั้งแต่เสียเธอไป
ฉันอะไรฉันอะไร
ว่าฉันมันคนโง่เหนือใครๆ
มีอะไรมีอะไร
มีรักแท้อยู่ดูแลไม่ได
ดูอะไรดูอะไร ว้าววัยรุ่นกรี๊ดกันหน่อยครับ
้ ถึงรู้ค่ามันก็สายเกินไป ปวดร้าวคิดอยากย้อนเรื่องราวแค่ไหน ได้แต่ฟัง
สุดยอดอ่ะตบมือเลยครับตบมือเลยครับขอเสียงตบมือด้วยนะครับเพลงนี้เพลงชื่อเพลงอะไร
บอกหน่อยที่
ตอบก่อนที่ถามทีละคำเพลงชื่ออะไร
เพลงนี้รักแท้แต่ว่าดูแลใช้ได้
ดูแลไง เฮ้ยใช่เหรอ
ดูแลได้
มันรักแท้ดูแลไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
เมียคบแต่ขาดหายไปบางส่วน
ขออีกหนึ่งงานเพลงครับอ้าวมิตรรักแฟนเพลงขอมาขออีกหนึ่งงานเพลงครับ
เล็กน้อย พี่นั่นเขาส่งโทโรเทเลเทเลปี้มาว่า
อ๋อเทเลปี้มาว่าไง
ทางนี้วัยรุ่นถึงรู้ดีว่าโทโรเทเลปี้เขาโทรจิตว่าใช่
ขออีกหนึ่งงานเพลงที่คุณเอกขออีกหนึ่งงานเพลง
พี่ บูดาเปสต์บอกว่าฝากเพลงนี้6
บูดาเปสต์บอกว่าไง
โมงเช้าแล้วจะทีหลัง
บูดาเปสต์บอกว่าอะไรใครเอาตะไคร้มาปักวะ
6 โมงเช้าแล้วถามว่านี่แสงสวยถึง6 โมงเช้าเล็กน้อย
นี่6 โมงเช้าเหรอ
แหล่เล็กน้อยเขา
เฮ้ยถามจริงเดี๋ยวดูนาฬิกาดิ
รู้ว่าเดชะพุแต่ว่าเวลาภาคนั้น6 โมง
มันไม่ใช่แล้วมัน6 โมงเช้าแล้วเหรอ
ผมเนี่ยแล้วแต่จะคิด6 โมงเช้าไง6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาขั้นล่างหน้า
อ้าวแรปหน่อยแรปหน่อย
ตาบอกกับตัวเอง
เฮ้
เอาไว้ว่าวันนี้จึงไปใส่บาตร
เฮ้เฮ้
ให้จิตใจสะอาดคาดแคล้วมาท่าจัดไรเน่าจัดโอเวลิเวลเวลิมัดแล้วปิ้งยูทูบัตโซบัตเวลิมัดไรเน่าไม่รู้ว่าเจอเธอเมื่อไรถึงยาวอ้าวหม้อดำตายหาโอ้ไม่ก็อีดาลาไล
เฮ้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  เฮ้ อ๋อพี่เบิร์ด เพลง เอ้ย
หม้อดำ
เพลงช้าๆมีไหมเพลงช้าๆไหม
เพลงช้าเนี่ย
ขอเพลงรักเพลงหวานซึ้งๆ
ต้องซอฟที่ว่ามันเกิดจากความรัก
เฮ้ยขอลูกทุ่งไหมลูกทุ่งได้ไหมพี่เอกลูกทุ่งได้ไหม
ที่ มีเมียเด็ก ต้องมันตรวจเช็ค
อ๋อ อันนี้พรศักดิ์ส่องแสงป่ะ
ตาเขาเป็นคุณอาตาพรศักดิ์นี่เขาเป็นคุณอาพนักศึก ญี่ปุ่นเนาะ
เขามาจากญี่ปุ่นเหรอ
เขาบอกสักลายมังกรว่าเฮียนี่วาดลอดลายมังกร
ไอแขนซ้ายลายมังกรนี่หว่าพรศักดิ์ส่องแสงอ่ะ
เขาบอกไอ้เฮียเขาบอกนิ้วนี่ลอดลายมังกรรู้จักนี่
รู้จักดิ
การ์ตูน เลดอาร์ต
เออ
มานั่นแหละช่วยตัวเองทันที12ย่าง13โอ๊ยตายฮะเดี๋ยวหลุดไม่เขาว่าเบื้องบนว่าว่าวจุฬาจึงล่วงกาวได้
เดี๋ยวบอกว่าอย่าพูดให้พูดจาให้มันเพราะหน่อย อืม อืม
การทำว่าวจุฬาในลัทธิอู่ทองนี่มันว่า
อ่ะเดี๋ยวลาเพื่อนๆพี่ๆก่อนนะเพราะว่า
มันจึงทำได้ว่า
ไอเนี่ยมันหายแล้วนะแต่ผมไม่หายผมต้องไปหายากินก่อน
ทำได้อยู่ หาอยู่แต่ว่าพี่เป้เขาเป็นสงสารน้องชายว่า
อ่ะ ขอบคุณก่อน
น้องชายมันหมุนคอร์สอ้าย
พูดแต่หยุดหน่อย
อุ้ยอ้ายให้นึกว่าไปหลังโอ้โหถึงว่าเล่นเล็บกันโอ้
เดี๋ยวเสียบเลยเดี๋ยวเสียบเลยเอ้าพูดก่อนลาก่อน
ย วัน พอ เอ้ย ลาก่อนเถอะหน้าที่รักจ๋าเดี๋ยวค่อยตามไปหาแต่แล้วแต่จะคิดจึงตามมาหมดใช่ไหม กูบ้าตรงนี้กูซ่อนเมียไว้ตามมาถ้ากูจะ
ซ่อนอะไรเมียบอกให้ซ่อนอะไรเมีย
น้ำหมดแต่ที่รักตามมาเพื่ออะไร
น้ำหมดแล้ว เพื่อ
แม่แบมว่าการ์ตูนบอกว่าโกหังน้ำหมดหัวล็อกกักแต่ว่าได้ผอมโซนะว่าที่โครงบาน
อุ้ยตายนี่หุ่นดีดิ
เขาเข้าใจว่า
อันนี้เล่นกล้ามหรือยังไง
น้ำ มันรีดไขมันให้ด่วน
เนี่ยเหรอ
ความหมายเนี่ยเขาไว้ทางกันว่า เมียท่านแต่ละตัวท่านแม่เมียนะเขา
ดู เฮ้ย
แต่ว่าเมียเนี่ยเขาคลอดแล้ว
เขาชอบคุณเอกคุงไปตีพึ่งเมื่อไหร่ไปตีพึ่ง
หุ่นเขาได้จำมั่มทุกตัว
เอกเมื่อไหร่ไปตีพึ่ง
ตีไม่ได้แล้วเพราะว่าทางนั้นเขามาเด็กนนท์ไม่ใช่หรอกเอาแหลนนท์เขาเป็นไตรรองมานะ
ทำไมอ่ะ พูดเพราะๆดีอ่ะพูด
ไตรลงนี่ไตรลงนี่ไทยแลนด์นะไตรลอง
ไตแล้วไตอักเสบอ่ะ
เด็กเทพอะว้ายต้องแม่ม
ต้องเม้มปากอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวจะผลักให้คุณหมอ
อื
คนนี้นะ
มอื
ถามว่าแว่นไม่ไปต้องจำเป็นเขารู้ว่าหมอหรอก
ม อืมอืมอืม
นั่นไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยดูแว่นนะน้องแว่นเนี่ยระบาดพอผลักน้องแว่นว้ายมันปวดนะแต่ที่รัก
โอเค เนอะ
ถ้าน้องแว่นมาน้องอักบาพี่แว่นมาจะปักให้ว่า
เอกนี่มึงอันนี้
พี่นะตบไม่
นี่เดี๋ยวก่อนเอกกูถามหน่อยนี่มึงคุยกับกูหรือมึงคุยคนเดียว
ไม่ พี่แว่นเขาสนใจว่าทางนี้
คุยกับใครเนี่ย คุยกับ FC หรือคุยคนเดียวหรือคุยกับผม
ท่านพ่อโกแว่นใช่ไหม หวัดดีท่านพ่อองค์โกบริกับท่านมาเกิด
<laughs> กูไม่รู้เกิด
พ่อดอแล้วบึกบึนผมมาของแก่นพ่อจะทำอะไรผมนะ
โอ้
ผมเสียวตะลำนังไม่ได้ผมคือตะลำนัง
พอ เอาคุย
ด่าบอดี้ตะลำผมนะพี่ตูน
จะไปแล้วจะไปแล้วไปจะไปแล้ว
อย่า พี่ตูนเริ่มไม่ใช่พ่อแว่นมาช่วยพี่ตูนมาได้ตะลำนะเดี๋ยวคอหักอีอันเทอร์เกอร์แบบ
เดี๋ยวสั่งทหารเก็บเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นั่น ท่านทบตอนนี้ต้องดักเก็บให้เรียบ ได้แล้วต้องดักให้
เงียบอะไรเนี่ยมันเน่าขนาดนี้
ไม่เดี๋ยวก้านคอแล้วไม่ให้ทองในก้านคอครับเขาหวังว่าจะดีดให้พี่โจยบอลจะดีดโดยวันนี้คนละข้าง
เวลาพูด อ๋อ เฮ้ยขอเพลงโจยบอยเพลง
อ้าวพี่ต้องลุกเฮ้เฮ้
เฮ้ยเฮ้เฮ้เฮ้ที่เธอจะมาทำแบบนี้นั้นนึกว่าเธอเอาร้องเลย
แค่ไหนเธอจะทำวันนี้มันยังไล่6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าล้างตาบอกกับตัวเองเอาละวันนี้จะไปใส่บาตรแต่แล้วเอาจะ
ใส่บาตรที่ไหนใส่บาตรที่ไหน
ให้จิตใจ
ใส่บาตรที่ไหน
สะอาดคลาดแคล้วบาท่าโอ้ใส่บาตรกันวัดแถวบ้านดีกว่าแต่รู้กันว่าใครอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรโปรโมทเล็กน้อย
ใส่บาตรที่ไหน ใส่บาตรที่ไหน อ๋อโปรโมทเล็กน้อยนะครับอ้าวหยิบไปเลย
เขารู้จัก แหมทั่วโลกออฟเดอะเวิลด์
น้ำดื่มหมอปลานะโปรโมทที่น้อยนะ
ตาเธอนั่น
ฝากไว้ด้วยน้ำดื่มหมอปลานะครับ
<laughs> เพราะไต่ถั่ว ไม่เอาถั่วใต้เขามัน <laughs> แหม
สะอาดไม่มีตะกอน
ว่าถั่วใต้นี่ล้างโคลนได้เรียบร้อย
น้ำดื่มบริสุทธิ์นะ
กูพูดเพื่ออะไร
นี่น้ำดื่มหมอปลานะครับ
มันว่า
รายได้เพื่อเจือจุนผู้ประสบ
ไม่เอาเราไม่พูด
เหตุเหนือธรรมชาตินะ
แม่แบมบอกว่าภาพโกหังโกหังภาพ
จำหน่ายโดย น้ำฟ้า
กิ๊กมโนทีวีบอกว่า
บ้านหมอปลา
บอกคุณพ่อ
นะติดต่อทางเพจหมอปลานะ
โกบริบอกว่าผมบอกคุณพ่อบ้านว่าคุณพ่อน้ำผมหมดครับเมียรีดน้ำไขมันให้หมด น้ำไขมันหมด
นี่คุยคนเดียวหรือคุยกับผมครับ
ก็คุณพ่อก็ไม่ได้ดูบานแล้วบานนะตายห่า
คุยกับใครอะครับ เยอะแล้วเอานั่งแล้วหัวมันก็เลยกล้องงี้
รีดซะไขมันลด
อ่ะดื่มน้ำหน่อยดื่มน้ำหน่อยพูด
ถูกพ่อเบียร์เบาเนี่ย
อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำหน่อยครับ
เบียร์เบา
ดื่มน้ำหน่อยครับ เอาที่ดื่มเอาเร็วเขามองอยู่
อืม
ดื่มน้ำได้ใจเย็นได้มีแรงพูดได้ต่อ เฮ้ยมาใหม่มาใหม่มาใหม่อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว เอาฝากบอกดิ จะไปละ จะพักผ่อน
เฮ้ยมาเฟียหลุด ฮ่องกง
มันต้องเล่นแล้วแบบนี้เหรอ สถานการณ์เช่นนี้เหรอ
ต้องเล่นซะให้เดี้ยงให้เดี้ยงเฮาไว้คอยไฟชวนมันนั่นชวนว่าใน
เฮ้ยมาเฟียที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห รู้จักพี่เอกน้อยไปแล้ว
วัด ระวังหลิวรถหลิวตะหัวนี่ศึกตรงเมียฟันฆ่าฟันกันเดี๋ยวไปทำมาใส่ชุดนั้นอีดาอะไรบอกจริง เขาหลุดนะเขาหนีทางฮ่องกงแย่งเขา
เดี๋ยวเขาหลุดหรือเราหลุด
ไปกลับ กลัวเทเลอร์หลุดมาแล้วคิด
ใครหลุดเอกกี้กุง
เราจะหลุดไม่ได้นะ
เออ
โอแว่นอย่าหลุด
เจอไหมเจอไหม
แขนเทไม่หลุดเด็กโคดี
พระศรีนอนเหรอ
อากลัวหลุดมาหนึ่งตัว
เหรอแล้วฟื้นยัง
อย่าให้หลิวเตอหัวหลุดและโคระบุทาชิยากะหลุดมันเป็นพี่ชายชาระบุทาชิกะ
เหรอ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกับเอกพระศรีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเอา
แต่แมทไรเดอร์ RX ได้หลุดมาแล้ว
เอกคุงไปก่อนนะตอนนี้หมอเรียกทานยาแล้วไม่ไหว
แมทไรเดอร์แล้วแต่จะคิด
ล
ถามว่าเห็นไหมล่ะ
า จำลาไม่ดอกฟ้าฟันใจคนจนพี่ทนมันมองคลองเศร้า
นะ อะไรนะ
รักเราต้องขาดกันนะกระดับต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 ับ
ใช่เคยฟังได้ เคยพูดร้องได้แต่ท่านร้องได้คล่อ่งมาก
พี ปวดดวงใจ
เหมือนใคร
เหมือนใครเอามีด
เอามีดกรีดทาพัน
ตัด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 
กรีดแค่
น้ำตาคนจน
น้ำตา
มันไม่ได้แล้วพอแล้ว
พี่เป็นหนุ่มตุ้มเจ้าพญา
อ๋อนี่ลองรักหาเรือ
ล่อง ไปขายค้า
เดินทางมาเดินทางมา
ทำเดินทางมา
ลองฟัง ลายร้อยทะเล
อยู่ หลายร้อยไมล์ทะเล
<laughs>
ได้แน่แน่แน่
เอาร้องให้จบร้องให้จบ
โอ้ love me love ไหม
เฮ้ยร้องเป็นเหรอ
ดัด
Love me love my dog
ดัดดี้โกบดิ
Love me love my dog
โกบริธรรมวงศ์พันวงศ์นิยา
อ๋อ ขอจุ๊บปากทีอ่ะ
ไม่ได้ เดี๋ยวฟ้าผ่าเมียไม่ให้จุ๊บ
มึงรังเกียจ นี่
อ๋อโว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 
คุณรังเกียจผมเหรอเนี่ย
แตงโมจ๋า
แตงโมแตงโมแตงโม
เขามั่วนี่มามั่วใช่ไหมแตงโมแตงโม
แตงโม ลูกโตมันหวานใช่ไหมไม่ทัน
ถ้าตังเมนะมั่วนี่ก็มั่วเมลอนโกตังนะมั่วไม่ได้
เฮ้ยขอเอกเดี๋ยวก่อน
เมลอนหนาวนะหนาวไหไร
เฮ้ยนี่อ๋อขอฉาก love scene หน่อยค่ะ
ตังโมอ๋อ เลิฟทีนตังโมแตงโมกันเมลอนโกตังนะเมลอนโกตัง
ขอ love scene หน่อยได้ไหม เอกโอ้โหเอกพูดได้หยุดแบกผัดกันพูดมั่งดิ
เมลอนโกตังโว้โว้เมลอนโกตังโว้โว้โว้คิด อาจจะช่วยทำให้เธอ
ไปแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก็เจอกันใหม่เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเจอกับ
นั้นยิ้มได้ถ้าหากว่าเธอเสียใจ ถ้าหากว่าเธอ
ซุปตาคนดังนะพระศรีเพราะว่าเอกไม่ได้เรื่องแล้วเอกตอนนี้หลุดนอก
โปรดจงรู้ไว้นะ ว่า
control แล้วพูดอะไรไม่เชื่อเพื่อนน่ะ
คนเนี้ยทำใจ
นายแม่งไม่ใจกับเราอ่ะเวลาเราพูดนายแย่งพูดอ่ะ
ทำไมท่านสูงใหญ่ว่าท่านน่ะเป็นห้องโฮแกนแต่ว่าท่านคือโกโบริ
อ๋อโกโบริเหรอ
กลับชาติมาเกิด
อ่ะลาก่อนแล้ว10 กว่านาทีแล้วเดี๋ยว
โอ้โกโบริโอคะ
มัน ส่งไม่ได้
ลาก่อนไซโยนะเดี๋ยวพ่อโกโบริกลับมาเดี๋ยวกอดทีพ่อ
เดี๋ยวเจอใหม่เดี๋ยวเจอใหม่ ไม่ต้องก่อนไม่ต้องก่อนไม่ต้องก่อน
เขาจะจูบปากเขารักลูกแล้วโกโบริ่
ไม พูดเล่น
เชื้อญี่ปุ่นแรงนะท่านเนี่ย
แลกลิ้นทีได้ไหม
ให้ท่านเนี่ยผิวแบบเขาว่าอเมริกันไม่ใช่ผิวดำเขาแล้วอเมริกัน
มาจูบปากจูบปากจูบปากเร็วๆโอ้ย
ไม่ใช่อเมริกัน
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่
ไม่ใช่ อเมริกันนะนั่นแหละ
อ่ะกดสีแดงที
ที่ว่านั่นน่ะอเมริกันนี่แดงอเมริกันอเมริกันเนี่ย
เร็วๆเดี๋ยวมันเลยนาที
ซายนะ I love you love ติ้นไปด้วย love love รักเธอนะเธอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ฝากช่อง ตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับแล้วก็
ฝากตั้มพวกกันดีผม
มาดามนุช
มาดามนุชแทนยองแล้วแต่
นะแล้วก็
ที่พักพวกเอา
สอดรู้สอดเห็น
ให้หมดพักพวกมาแล้วแต่
นะครับตุ๊กติ๊ก Channel ฝากไว้ด้วยแล้วก็บูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับ
เราต้องแชร์กันในหลักทุนทรัพย์เบื้องกลางและเบื้องกลาง
ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะครับเพราะว่าใกล้ได้เวลาไลฟ์แล้ว
เบื้องต้นและเบื้องปลายเบื้องกลางแต่อย่ากลางนะจ๊ะ
นะโอเคลาเลย
เพราะแล้วแต่นะ
ลาก่อน
ลาก่อนไซโยนา I love you.
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอีกช่วงหนึ่ง